ทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความโพสต์ข้อความประกอบภาพผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทนายอนันต์ชัยชัยเดชนี่หรือคือสำนักงานใหญ่แห่งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยหลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทได้มอบหมายและมอบอำนาจให้ผมตรวจสอบและยื่นหนังสือร้องเรียนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณจรรยาเพื่อให้อธิบดีกรมการปกครองเพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยออกจากทะเบียนสมาคมเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกห้า ตามที่เป็นข่าวแล้วนั้นผมอยากทราบจริงๆว่าสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยตั้งอยู่ที่ไหนน่าเชื่อถือหรือไม่ พบว่าที่ตั้งของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของศรีสุวรรณจรรยาคือบ้านเลขที่จุดจุดจุดซอยปทุมคงคาเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นผมจึงอยากให้ประชาชนช่วยกันพิจารณาดูว่าหรูหราน่าเชื่อถือแค่ไหน เห็นใช้เป็นสำนักงานแห่งใหญ่ร้องเรียนเยอะแยะมากมายแต่ที่แน่ๆดอกเตอร์ฐิติมาบุญประเสริฐที่ถูกแอบอ้างว่าเป็นกรรมการและเหรัญญิกของสมาคมได้มีหนังสือถึงผมและท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ว่าไม่เคยทราบเรื่องเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมาคมไม่เคยมีการจัดประชุมไม่เคยทำบัญชีงบดุลเลยผมอยากให้นายศรีสุวรรณจรรยาช่วยตอบข้อสงสัยเหล่านี้ให้ประชาชนทราบหน่อยครับในเมื่อท่านไปร้องเรียนคนอื่นๆไว้มากมายเท่าที่ตรวจสอบตั้งแต่ปีพศสองห้าหกสองถึงปีพศสองห้าหกห้าจำนวนสามร้อยห้าสิบสองเรื่องสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยโปร่งใสสะอาดหรือไม่ผมเชื่อเหลือเกินว่าประชาชนทุกท่านอยากรู้ช่วยตอบหน่อยอย่าเฉยผมและประชาชนจะรอฟังคำตอบจากนายศรีสุวรรณจรรยา